สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ทำไมคนทรงเจ้า ถึงรู้อดีตของคนอื่นได้ คงเป็นคำถาม ที่ใครหลายคนสงสัยกันมานาน ว่าทำไมคนทรงเจ้า ถึงรู้เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาได้ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีคำตอบในใจที่แตกต่างกันไป เช่น คนทรงเจ้ามีเทพมาลงจริงๆ สุ่มเดาเอา มันก็ต้องถูกบ้าง หว่านล้อมให้เชื่อ หรือสังเกตจากอาการคนที่มาหา วันนี้ Eager of Know จะมาเฉลยว่าทำไม ซึ่งเพื่อนๆที่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ จะเข้าใจได้ง่าย มากกว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์มาเลย เพราะในเรื่องนี้เกี่ยวกับความรู้ทางโหราศาสตร์ของคนทรงเจ้าเป็นอย่างมาก ในการเรียนโหราศาสตร์นั้น จะมีการสอนให้ดูลักษณะของคนต่างๆ ซึ่งคนเหล่านั้นที่เกิดมาจะเป็นคนของลัคนาราศีใด ก็ดูจากลักษณะภายนอกได้ อีกทั้งยังสังเกตได้จากลักษณะความคิด และการดำเนินชีวิตได้อีกด้วย ซึ่งการดูคนต่างๆ จะต้องดูประกอบกัน ทั้งเป็นคนลัคนาราศีใด และเป็นคนของดาวอะไร เช่น ถ้าเป็นคนดาวอาทิตย์ ก็จะติดในเรื่องอำนาจ ชื่อเสียง เกียรติยศ ดังในตำราโหราศาสตร์ ที่กล่าวไว้ว่า ยศศักดิ์ให้ทายอาทิตย์ ความหมายคือ ถ้าจะทายเรื่องยศ เรื่องชื่อเสียง เรื่องอำนาจ ให้ดูจากดาวอาทิตย์ที่สถิตในดวงกำเนิด แต่ถ้าจะทายเหตุการณ์ ให้ดูที่ดาวจรมากระทบ และถ้าเป็นคนลัคนาราศีเมษ จะเป็นคนที่เชื่อในความลึกลับ อารมณ์ร้อน มีสัมผัสพิเศษ เรื่องลางสังหรณ์ เป็นต้น จะเป็นได้จากที่กล่าวมาข้างต้น เมื่อคนทรงเจ้า พูดคุยกับผู้มาหาไปสักพัก ก็จะเริ่มจับจุดได้ว่า เป็นคนดาวอะไร และลัคนาราศีใด ทั้งนี้ คนทรงเจ้า จะต้องจำดาวจรต่างๆที่มีการเดินย้ายในขณะนั้นได้ด้วย ทั้งนี้เพื่อดูเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีต่างๆในขณะนั้น เช่น ในช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าห้าเก้า ที่ผ่านมา คนที่เกิดในราศีเมษ จะได้พบคนถูกใจ มีคนมาถูกใจตัวเอง หรือการเงินดีขึ้น มีคนเอาเงินทองมาให้ ทั้งนี้ต้องดูดาวอื่นประกอบด้วย ถ้าจะทำนายตามโหราศาสตร์ แต่การที่คนทรงเจ้า รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเสี่ยงทัก และคนมาหาเป็นผู้เล่าให้ฟัง ก็จะรู้ได้ว่า เป็นคนลัคนาราศีใด เป็นคนดาวอะไร ดาวในพื้นดวงกำเนิดอะไรเสียบ้าง รู้เพียงเท่านี้ ก็พอที่จะเล่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาให้ฟังได้แล้ว แต่จะไม่ตรงมากแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับการคาดเดา และการจดจำหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ได้มากแค่ไหน อีกทั้งยังต้องจำการเดินของดวงดาวให้ได้อีกด้วย เพราะดาวต่างๆมีการเดินจรไปยังราศีต่างๆไม่เท่ากัน เช่น ดาวจันทร์เดินสองวันครึ่ง ส่วนดาวมฤตยูเดินเจ็ดปีครึ่ง การสังเกตว่าคนคนนั้นเป็นคนดาวอะไร ก็มีหลักง่ายๆ เช่น คนดาวพฤหัส จะเป็นคนที่ชอบใช้หลักวิชาการในชีวิต จะทำอะไรก็ยึดหลักวิชาการทั้งหมด จะเชื่อเมื่อมีหลักวิชาการรองรับ แต่คนดาวอังคาร จะเป็นคนที่ชอบใช้หลักการทำงาน หรือประสบการณ์ในการทำงานเป็นหลัก การใช้ชีวิตก็จะใช้หลักจากประสบการณ์ที่ผ่านมา จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับหลักวิชาการเป็นต้น และนี่คืออุปนิสัยของคนที่เกิดวันต่างๆ เรามาฟังกันว่ามีอะไรบ้างครับ วันอาทิตย์ มีความเป็นผู้นำสูง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจร้อน วู่วามไปบ้างนิดหน่อย แต่สติปัญญาดี จะได้ดีเพราะปาก เป็นคนพูดจามัดใจคนเก่ง ในเรื่องความรัก มักรีบ เร่งเร้า รุนแรง และหลากหลาย มีเซ็กแบบถึงไหนถึงกัน ไม่หวั่นและไม่ค่อยจะแคร์ใคร ไม่ว่าชายหรือหญิงที่เกิดวันนี้ มีดี และจะประสบความสำเร็จ แบบดีสุดๆ ขอเพียงเอาความสามารถที่มีอยู่ ใช้ให้ถูกที่ถูกทางเป็นพอ วันจันทร์ เป็นคนปากหวาน พูดเก่ง ช่างพูด ช่างเอาอกเอาใจ เขาเรียกว่าคนปากดี แต่ขี้น้อยใจ งอนเก่ง แต่หายไว ในเรื่องความรัก ทั้งหญิงและชาย หลายพอๆกัน ไม่ทิ้งเขาก็ถูกเขาทิ้ง ก็เพราะเป็นคนช่างเลือก เรื่องมากและมากเรื่อง ขี้รำคาญ ชอบคิดซับคิดซ้อน พอๆกับรักซ้อนซ่อนรัก ถ้านำพรสวรรค์ในเรื่องของการพูด ไปใช้ในทางที่ดี รับรองว่าในหน้าที่การงานจะดี แต่ถ้าจะให้เหมาะ น่าจะทำงานด้านการขาย ขายอะไรก็ได้ รับรองรุ่งสุดๆ อย่าเจ้าเล่ห์ให้มากนักก็เป็นพอ วันอังคาร เป็นคนขยันขันแข็ง คล่องแคล่ว ว่องไว มีไฟฝันแรงกล้า ทะเยอทะยานและดันทุลังสูง เรื่องรักค่อนข้างจะหลายใจ พูดง่ายๆ ว่าเจ้าชู้ มีคนเข้ามาพัวพันไม่ขาดระยะ แต่ไม่ยักอยู่ยาวนาน ใครจะไปทนความเจ้าชู้ของคุณได้ ถ้าไม่ใช่คนเกิดวันพฤหัส แต่ต้องระวังคำพูดคำจาบ้าง ประชดประชันมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็ไม่สามารถทนได้ เรื่องเซ็กค่อนข้างใจร้อน และเอาแต่ใจตัวเอง หญิงชายเกิดวันนี้ น่าจะรับราชการ หรือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอะไรประเภทนี้ จะดีกว่าไปทำอย่างอื่น ถ้าลดเรื่องการเอาแต่ใจตัวเองลงได้บ้าง รับรอง ตำแหน่งการงานไม่น้อยหน้าใครแน่นอน วันพุธ มีความกระตือรือร้น และอดทนเหลือหลาย แต่ไม่ค่อยจะรอบคอบ เป็นคนทำมาหากินเก่ง พูดจาดี มีความรอบรู้ ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู และคอยช่วยเหลือ อนาคตจึงค่อนข้างสดใส ไปได้ดีในหน้าที่การงาน แต่ชีวิตรักกลับไม่ค่อยดีนัก ก็มัวแต่ทำงาน จึงไม่ค่อยมีโอกาสเลือกมากนัก คนเกิดวันนี้จะได้เข้าพิธีวิวาห์ก็ปาเข้าไปวัยเลขสามขึ้นหน้า เป็นชายไม่เท่าไหร่ แต่เป็นหญิงแล้วไซ โอกาสสัมผัสคานทองนิเวศสูง เรื่องเซ็ก อบอุ่น หนุ่มนวล ละมุนละไม น่าหลงไหลไม่เบา คนเกิดวันนี้ ที่สำคัญ อย่าบ้างานจนเกินเหตุ งานมีไว้ให้ทำเฉยๆ ไม่ได้มีไว้ให้บ้า หาเวลาดูแลเพศตรงข้ามบ้าง และต้องหมั่นดูแลสุขภาพให้ดีด้วย วันพฤหัสบดี เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน มีไหวพริบปฏิภาณ ละเอียดรอบคอบ และมีความรับผิดชอบสูง ชอบสั่งคนนู้นสอนคนนี้ ไปเป็นครูบาอาจารย์หรือทนายจะดี ในเรื่องความรัก ไม่อยากจะพูด จืดสนิท จะหาคำหวานสักนิดนั้นยาก ห่างไกลคำว่าโรแมนติก แต่เรื่องเซ็กกลับร้อนเป็นไฟ เข้าตำราเงียบนิ่งไม่เคลื่อนไหว แต่ไฟดีๆนี่เอง ทุกที่ทุกทางทุกท่า อนาคตจะเป็นคนใหญ่โต มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา และมีความสุขในครอบครัว ขอเพียงเลือกคู่ที่จะมาครองให้ดีเท่านั้นเอง วันศุกร์ เป็นคนชอบเพ้อฝัน ชอบจินตนาการ พูดจาไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวล ช่างเอาอกเอาใจ ให้ใครต่อใครลุ่มหลง รักศิลปะ รักสวยรักงามทั้งหญิงชาย เรียกได้ว่า วันของคนเจ้าชู้ ดูดี มีเสน่ห์ ดึงดูดความสนใจ ของเพื่อนต่างเพศได้มาก ชำนาญและชมชอบเรื่องเซ็กมากเสียด้วย แต่คนเกิดวันนี้มีอารมณ์เป็นใหญ่ จะคิดจะทำอะไร ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ ถ้าระงับอารมณ์ไว้ได้ อะไรๆก็จะดีไปหมด ทั้งเรื่องรัก การเงิน และการงาน งานที่เหมาะที่สุด ก็เป็นพวกสถาปนิก ศิลปิน ครีเอทีฟ วันเสาร์ เป็นคนมั่นใจตัวเองสูงมาก ยึดถือตัวเองเป็นใหญ่ เงียบขรึม เก็บตัว ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร เป็นคนชอบคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย แต่ไม่ค่อยคิดถึงใจผู้อื่น ดื้อเงียบและถือดี ดูเหมือนใจเย็น แต่โมโหร้าย แต่หัวดี ฉลาด ความสามารถเยอะ ถ้าเรื่องความรัก รักแล้วรักเลย รักมันอยู่นั่น ใครจะหาว่าคนรักของฉันเป็นอย่างไร ไม่สน และขี้หึงไร้กาจ มีเซ็กแบบไร้ทิศทาง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น เอาแน่เอานอนไม่ได้ ค่อนข้างน่าเบื่ออยู่บ้าง คนเกิดวันนี้ ถ้าลดความหยิ่ง ความถือดีในศักดิ์ศรีลงบ้าง จะเป็นคนที่มีอนาคต จะเห็นได้ว่า ตามที่กล่าวมาข้างต้น การดูลักษณะของคนที่เข้ามาหา ว่าเป็นคนดาวอะไร หรือลัคนาอยู่ราศีใด หรือเป็นคนวันใด เป็นเรื่องง่ายมาก เพียงแค่คุยก็พอรู้แล้ว ถ้าเป็นคนทรงเจ้า จดจำการเดินของดวงดาวได้ ก็สามารถเล่าเป็นฉากๆได้เลยทีเดียว ยิ่งในสมัยนี้ มีปฏิทินโหรขายด้วย ยิ่งง่ายไปกันใหญ่ เพราะปฏิทินโหรคือการบอกว่า ดาวดวงใด ย้ายเวลาไหน จำแค่สิบห้าวันให้แม่นๆก็พอแล้ว ที่เหลือก็ขาดเคลื่อนนิดหน่อย ถ้าเราให้ฟังเป็นฉากๆได้ ขาดเคลื่อนนิดหน่อย ใครๆก็เชื่อแล้วว่ารู้จริง คิดไปแล้วว่ามีเทพลงมาประทับจริงๆมีองค์จริง ทั้งที่จริงมันไม่ใช่เลย เช่น คนที่เกิดมาแล้วดาวมฤตยูมาทับลัคนาราศีเกิด คนผู้นั้นมักจะเคยเกือบตายมาแล้ว หรือเกิดมาแล้วทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเป็นต้น แค่นี้ก็รู้ได้แล้วว่าเคยเกือบตายมาในสมัยเด็ก คนที่เขาเข้ามาหาครั้งแรกไม่เคยรู้จักกันกับคนทรงเจ้ามาก่อน ก็จะตกใจ แล้วว่ารู้ได้อย่างไรใช่ไหมครับเพื่อนๆดังนั้นแล้วอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะครับ ที่สำคัญ การจะเชื่อสิ่งใด เราต้องพิสูจน์ด้วยว่า สิ่งนั้นจริงหรือไม่ การพิสูจน์ไม่ได้เป็นการท้าทายหรือลบหลู่นะครับ การพิสูจน์มีหลายแบบหลายประเภท เช่น การพิสูจน์แบบวิงวอนขอให้ท่านแสดงความศักดิ์สิทธิ์ให้ดู การขอแบบนี้ไม่ได้เป็นการลบหลู่ แต่ถ้าเพื่อนๆไปใช้คำพูดว่า แน่จริงแสดงให้ดูสิ อันนี้ลบหลู่แน่ๆครับ ที่สำคัญ ถ้าเราอยากรู้อะไร เราก็ควรต้องศึกษาด้านนั้นๆจากผู้รู้และศึกษาอย่างจริงจัง เมื่อศึกษาแล้วก็จะได้เห็นเองว่ามันจริงไหม จะได้มีภูมิเรื่องนั้นๆไว้กับตัว ใครๆก็จะหลอกเราไม่ได้ เสมือนเราขับรถยนต์เป็น เมื่อมีคนมาบอกว่า ตนเองขับรถยนต์เป็นเหมือนกันและเก่งมากด้วย แต่คนผู้นั้น ไม่รู้เรื่องของความสำคัญของระบบคลัตช์ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็รู้แล้วว่า คนผู้นั้นพูดโม้แล้ว เพราะเราได้ศึกษามาแล้ว เรามีภูมิความรู้นั้นแล้ว ใครก็หลอกเราในเรื่องที่เราศึกษาแล้วไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ทำไมคนทรงเจ้าถึงรู้อดีตของคนอื่นได้ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ